เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาในเกม GTA 5 นะครับผมและ mod ในวันนี้ก็เป็น mod ที่น้องคนนึงเขา request มานานมากแต่ก็ไม่ได้ทำให้น้องเขาสักทีนะครับผมน้องเขาก็คือแบบคอมเมนต์มาหลายคลิปแล้วนะครับใจผมเนี่ยก็คือจะทำให้น้องคนนี้เขาแน่นอนด้วยช่วงเวลาด้วยคิว mod อื่นๆด้วยที่น้องๆเขาขอกันมาเยอะมากก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำให้น้องคนนี้เขาสักทีนะครับผมแต่วันนี้ก็จะมาจัดให้แล้วนะครับสำหรับ mod บ้านนะครับผมก็จะเป็นบ้านสวยๆนะที่น้องเขาขอมาน้องบอกว่าอยากจะได้บ้านที่แบบสวยๆสามารถ save ได้มีโรงรถอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่คือผมเนี่ยพยายามลงมา 2-3 ตัวแล้วยังไม่เจอบ้านหลังไหนที่เราสามารถ save ได้เลยนะคือผมจะสังเกตแค่มันมีโรงรถมันจะมีประตูเปิดปิด auto ที่เราสามารถเข้าไปได้นะครับและด้วยความที่ผมยังไม่เจอบ้านที่มัน save ได้นะก็เลยล้มเลิกความพยายามในการหาบ้านที่มัน save ได้แล้วก็เลือกบ้านหลังที่สวยที่สุดที่ผมลงมานะครับผมเพื่อเอามาเป็น mod บ้านวันนี้ที่เราจะมาสอนลงกันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปสอนลงเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูบ้านหลังนี้ก่อนนะคือห้องมันเยอะมากและคือบ้านเนี่ยมันสวยจริงๆเอ้ย โอ้โหเจ๊ ต้องลงมาคุยกันสักหน่อยแล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้หลังจากที่ผมลงมาทั้งหมด 3-4 หลังใช่ไหมผมรู้สึกว่าหลังนี้เนี่ยสวยที่สุดแล้วสำหรับตัวผมนะด้วยทำเลที่ตั้งมันด้วยวิวที่เราได้เห็นจากห้องที่เราอยู่นะผมว่าบ้านหลังนี้ดูดีที่สุดแล้วนะครับเป็นบ้านที่แบบสวยที่สุดแล้วในแถบนี้ถ้าเราลงมอดมานะครับเราสังเกตได้ง่ายๆอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะด้านหน้าเราเลยครับผมฝั่งทางซ้ายนะนี่ครับทุกคนบ้านเลขที่ 7709 เข้าไปเลยฮะทุกคนหน้าบ้านเนี่ยก็รู้สึกถึงความหรูหราอลังการแล้วนะครับผมสังเกตจากม้าที่ตั้งอยู่หน้าบ้านนะครับกลางคืนอาจจะมีคนมาขโมยไปก็ได้นะครับผมสวยขนาดนี้นี่ทางเข้าบ้านก็จะแบบหรูหรามหาเศรษฐีนิดหน่อยนะครับ นี่บ้านนี่ใหญ่มากเอาจริง โอเค เราจะจอดรถตรงนี้ก็ได้ถ้าจอดรถตรงนี้เนี่ยคือมันจะโชว์รถสวยๆเลยนะแต่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้โรงรถดีกว่าเพราะว่าถ้าทุกคนเติมรถมาเต็มโรงรถเนี่ยมันคงจะดูดีไม่น้อยเลย โอเค เนี่ยโรงรถคือกว้างมากนะ น่าจะจอดได้หลายคันน่ะ ไม่รวมมอไซค์ด้วยผมว่าน่าจะแบ่งมอไซค์มาจอดฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นรถยนต์เบียดกันน่าจะได้ 6 คันมากกว่า ถ้าเอาแบบพอดีพอดีเลยผมก็แนะนำให้ 4 คันนะครับผม แต่ด้านนอกนี่คือยังจอดได้อีกนะ คือแบบสวยมาก โคตรหรูหรามหาเศรษฐี โอ้โห เดี๋ยวมาดูชั้นล่างกันก่อนครับทุกคน หลังบ้านเนี่ยจะมี 2 ชั้นนะครับ ชั้น 1 กับชั้น 2 แล้วก็จะมีที่นอนอาบแดดดูวิวแถวริมทะเลนะครับพอเถิบมาอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับผมสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 ฝั่งนะครับผมซึ่งมันจะถูกแบ่งออกจากกันด้วยสะพานตรงนี้นะครับผมว่าถ้าเอาไปลงเป็น mod FiveM แล้วทำเป็นบ้านให้คนซื้อเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะ mod ตัวนี้ แล้วด้วยทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้ด้วยไงมันเห็นวิวทะเลคือสวยมากนะครับทุกคนข้างในเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบสปาที่เป็นสระว่ายน้ำอีกนะให้ feel อารมณ์แบบ private กว่าดูเป็นส่วนตัวกว่าด้านนอกนะครับเถิบมาก็จะเป็นเหมือนจะเป็นบาร์นะโอเคถัดมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นเลยครับผมมีทีวีจอแบบเบอร์เริ่มเลยโอ้โหดูได้ไหมเนี่ยทีวีเนี่ยดูไม่ได้นะครับผมเป็นพ็อป นี่ทุกคนแล้วก็มีรูป The Weeknd อยู่ด้วยนะครับพระเจ้าจอร์จนะมีรูป The Weeknd อยู่ด้านหลังเปียโนโอ้โห feel นักดนตรีเนี่ยมาเต็มแน่นอนนะครับ ห้องครัวนะครับสวยมากตรงนี้ห้องครัวเนี่ยสวยเอ้ยทุกคนแม่งมีรูปบิลลี่ไอลิชว่ะโอ้โห แม่ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับผมเจอรูปน้องบิลลี่ไปคือคิดดูแม่งต้องเป็นคนรวยขนาดไหนถึงจะซื้อแมคโดนัลล์มาไว้ในบ้านตัวเองได้อะแต่ก็ไม่มีพนักงานสงสัยแบบแม่งต้องเดินมาทำเองอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของบ้านต่อแล้วกันนะฮะโอ้โหบ้านหลังนี้เนี่ยเก้าอี้เยอะมากนะครับคือเราอยู่แค่คนเดียวเนี่ยเก้าอี้เนี่ยปาไปแล้วครึ่งประเทศนะครับ ชั้น 1เสร็จไปไปดูที่ชั้น2นะครับผมบันไดทางขึ้นเนี่ยก็ดูเหมาะสมกับคนรวยนะครับผมแต่ดูแล้วน่าจะเหนื่อยสำหรับคนแก่นะฮะแม่งมีหลายขั้นเหลือเกินนี่ทีเด็ดเลยคือเรามีสตูดิโอทำเพลงอยู่ด้านในบ้านนะครับมิกเซอร์ลำโพงไมโครโฟนกีตาร์นะฮะจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์ต้องมางานนี้เถิบมาด้านขวาก็เหมือนจะเป็นห้องประชุมอะไรสักอย่างมีเศษเงินวางไว้บนโต๊ะนะครับผมน่าจะเป็นแบบแบงค์ย่อยต่างๆที่แบบว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรต่อชีวิตนะครับผมแล้ววิวด้านหน้าเนี่ยก็คือแบบเห็นทะเลจ่าๆเลยนะนี่ถ้าซื้อเรือยอชต์มาสักคันมาจอดไว้ด้านหน้าบ้านเนี่ยคือแบบ perfect มากไอ้เหี้ยชีวิตคนรวยวันๆมึงอยู่บ้านมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ เถิบมาอีกห้องนึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นยิมฟิตเนสไว้ออกกำลังกายแล้วนะครับผมเรียกว่าบ้านหลังเดียวเนี่ยครบเครื่องทุกเรื่องเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีเก้าอี้ที่นั่งแบบโคตรจะแฟนซีนะฮะคิดว่าถ้าแม่งข้างบนหักลงมาโดนด้านล่างเสียบตายแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคเราไปดูห้องถัดไปดีกว่าเอ้ยแล้วผมลืมสังเกตนะมันจะมีรูปติดตามฝาผนังด้วยอันนี้มาจาก Scarface ใช่ไหมScarface ตรงนี้จะเป็น Scarface ตรงนี้คือ Blade Runner นะฮะ Blade Runner 2049 และนี่ก็คือ ใครว่าถ้าผมไม่รู้จักผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเถิบเข้ามาก็อ๋อรู้สึกว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นห้องนอนหมดเลยนะครับโอ้ Finding Dory ทำไมทีวีข้างบนมันเปิดอยู่ตัวเดียววะทั้งที่ข้างล่างเนี่ยแม่งปิดหมดเลย คิดว่าน้องที่ขอมาเนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอนนะครับผมมีทั้งโรงรถในตัวมีโอ้โหห้องเยอะแยะเลยสำหรับใครที่อยากมาบ้านหลังนี้เพื่อที่จะมาถ่ายรูปเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่แหละนะผมก็แนะนำบ้านหลังนี้เลยหรูหรามากนะครับทุกคนคิดว่าถ้าซึนามิมาเนี่ยมึงเตรียมหาบ้านหลังใหม่ได้เลยนะครับผมหลังนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนและก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ขั้นตอนการลงกันเนี่ยผมขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ก่อนที่เราจะไปดูวิธีลงกันเนี่ยผมรบกวนทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิป 3 คลิปตอนที่ผมสอนลง mod พื้นฐานโปรแกรม OpenIV และ mod folder กับ script folder มาก่อนนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆดูคลิป 3 คลิปนั้นมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถลง mod ตัวนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ลงตาม 3 คลิปนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถลง mod ตัวนี้ได้นะครับผมก่อนรบกวนไปดูมาให้ครบก่อนนะโอเค หลังจากที่เพื่อนดูครบแล้วก็ไปดูวิธีการลง mod บ้านหรือ Mansion หลังนี้กันได้เลยครับผมไปกันเลยฮะ สำหรับขั้นตอนการลงก็คือง่ายมากๆนะครับผมบอกไว้ก่อนก็คือมันลงแบบ add-on นะซึ่งมันจะลงง่ายมากๆ แค่ขอรบกวนเพื่อนๆเนี่ยไปดูวิธีการลง mod พื้นฐานมาให้ครบทั้งหมด 3 คลิปนะครับผมซึ่งคลิปเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับผมก็สามารถกดไปดูได้เลย ในส่วนของ mod ด้วยเช่นกันนะครับผม mod ตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับผมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปแล้วก็เข้ามาสู่หน้า GTA 5 mod ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคฮะจากนั้นกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่งมันจะเริ่มดาวน์โหลดให้ตรงทางซ้ายล่างนะครับ จากนั้นเปิดโฟลเดอร์ที่เราเก็บ mod ที่เราเพิ่งโหลดมานะฮะ กดแตกไฟล์ mod เลยฮะ แล้วมันจะได้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับผมมี optional กับ main file เดี๋ยวเราลบ readme ออกก่อนนะ main file เนี่ยเราจำเป็นต้องลงนะครับผมตัวที่จำเป็นต้องลงก็คือโฟลเดอร์ Malibu Mansion ตัวนี้นะครับผมส่วน optional เนี่ยเพื่อนๆลง modern red นะครับผมจะได้แบบสวยงามที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าแบบธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสีขาว แต่ถ้าใครอยากได้แบบดูแบบสวยแล้วก็หรูหราตามคลิปที่ดูไปเมื่อกี้นะครับผมก็ลงแบบ modern red นะครับผมลบแบบ Original หรือ Polish White ไปได้เลยนะครับ จากนั้นเข้าไปตรง main file นะครับผมเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ เปิด Edit Mode ด้านขวาบนนะครับผมกด Yes ฮะ เข้าไปตรง Mod Folder ครับทุกคน Update x64 DLC Pack พอเราเข้ามาแล้วก็ให้เราลากไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์ Malibu Mansion เข้ามาด้านในเลยนะครับผม โอเค จากนั้นพอมันเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์มันอีกทีนะครับผม เข้าไปตรง DLC นะฮะ x64 level GTA 5 แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ Malibu Mansion .rpf นะครับผมทำการลบไฟล์ mansion building ydr ออกนะครับผม ลบไปฮะ จากนั้นเปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลด mod มานะครับผม เข้าไปใน optional folder นะครับ เข้าไปใน modern red จากนั้นก็ลากไฟล์ mansion building ydr เข้าไปด้านในเลยนะครับผม อย่างนี้เลยครับผม แล้วก็กลับไปหน้าโฟลเดอร์ mod นะครับผม เข้าไปใน update update.rpf common data แล้วก็หาไฟล์ที่มีชื่อว่า DLC list นะครับผม กดคลิกขวาเลือก edit ฮะ จากนั้นเลื่อนลงไปบรรทัดล่างสุดนะครับผม และเลือกบรรทัดสุดท้ายที่มีวงเล็บ item อยู่ด้านหน้านะครับผม เลือกตัวสุดท้ายเลย กด enter แล้วก็ใส่โค้ดที่ผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่างคอมเมนต์นะฮะก๊อปแล้วก็มาวางในนี้ได้เลยนะครับผม จากนั้นกด save ครับทุกคน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod ตัวนี้แล้วนะครับผม แล้วก็เข้าไปดูในเกมกันได้เลยครับผม โอเค แล้วหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยให้เราเปิด map ดูนะครับผมจากนั้นก็ mark ตำแหน่งที่ผมชี้ไว้ให้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าบ้านเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แต่มันจะไม่ปรากฏในแผนที่นะครับทุกคน ก็ให้เราทำการไปตรงจุด mark ที่เรา mark ไว้นะครับผมถ้ามันมีบ้านอยู่ก็แสดงว่าลงติดแล้วนะนี่นะครับทุกคน mod บ้านก็ติดปกติแล้วนะครับผมถ้ามีบ้านขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับลงติดทุกอย่างไม่ต้องเข้าไปดูในบ้านก็รู้ได้เลยนะครับจะว่าไปบ้านหลังนี้ก็ขาดอยู่อย่างหนึ่งนะขาดที่จอดเฮลิคอปเตอร์ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราแบบ easy no problem อยู่แล้วนะครับก็จอดแม่งเลยตรงนี้ฮะ นี่เป็นไง นี่ เรียกว่าสไตล์การจอดเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เนี่ยไม่ต้องจ้างคนตัดหญ้ากันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ mod บ้านหลังนี้นะครับผมคิดว่าน้องๆที่ขอมาเนี่ยน่าจะถูกใจหลังนี้แน่นอนนะครับผมแต่ติดตรงที่ว่ามัน save ไม่ได้นะครับตรงส่วนนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการหามา 3-4 หลังแล้วมันก็ยังไม่มีบ้านหลังไหนที่ save ได้สักทีนะครับก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดคลิปการสอนลง mod GTA 5 คลิปต่อไปในอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนแล้วเป็นว่าเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม